สวัสดีครับ
ครับเอื้อ
สวัสดีครับ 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 ขอบคุณครับ
คุณนะครับ
ลังไหลกันมาเลยนะครับ อย่ามัวแต่นั่งลังเล เพราะความลังเลนี่คือความอดอยากของเบลเลยแหละวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอ
รางวัลใกล้ครับดูด้วยครับด้านหน้าเวที
น้องเบลครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
รางวัลจากคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับขอบคุณครับ
และก็ขอบคุณแฟนคลับน้องเบลนะครับวันนี้รางวั
ครับ
ลคงมีเยอะเนาะกำลังใจมากมาย
ขอบคุณครับ ครับผม โอ้
เฮ้ย
คณะนู้นเล่น
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่รู้เลยนึกว่าทักทายกู
คนละที่กันไม่เกี่ยวกัน
ขอบคุณครับ ครับผม ให้ร่ำให้รวยนะฮะ ขอบคุณสำหรับรปภ.วัดไผ่แต่นะครับ
ทำไมครับ
จำเบลได้พอเปิดกระจกมาจำเบลได้เฮ้ยวันนี้เบลวันเกิดนะอะไรอย่างงี้โน่นผายโบกให้กูไปจอดแม่งหน้าเมนนู่น
เหรอ
ก็เขากักไว้ให้แล้วไง
เข้าใจกักให้กูด้วยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วยน้องเบลถือของ
ครับ
เบลมาหนมเค้กมาเบล
ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับมีความสุขมากๆ
ครับ ขอเวลาสักครู่นะครับวันนี้วันก็วันสำคัญ
โอ้มีเป๊ปซี่ด้วยขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้ห้ามกินนะจะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้ ใส่บาตร
กูได้เลยเขาไม่กิน
หลวงพ่อที่วัดแถวบ้านชอบเป๊ปซี่
อ๋อ
ขอบคุณครับ ก็วันนี้มาแล้วพรุ่งนี้ตามมาให้กำลังใจอีกนะครับพรุ่งนี้
ที่ไหน
เล่นไหนนะ พรุ่งนี้อยุธยาลาดบัวหลวงวันเกิดเบลอีกวันเบลเกิด2
ลาดบัวหลวง
วัน
คนอะไรเกิดวันสองวัน
เอาผมเกิด2 วันพี่
นี่เกิด2 วันได้ยังไงอ่ะ
เอาก็วันนี้21ใช่ไหมล่ะ
เออ
เออ
หัวกูออก แต่ว่าตัวกูอะไปออกเต็มๆเลยพรุ่งนี้
โอ้
ไม่รู้ไงแม่กูคลอดอย่างละครึ่งอะ
ไร้สาระพรุ่งนี้นะฮะรีบไปกันนะครับผม
ทำไมอะ ครับผม
พรุ่งนี้วันเกิดผม
อะไรมึงจะบ้าแล้วพี่ติมึงเกิดเมษา
เอาทำไมล่ะก็พรุ่งนี้วันเกิดกูแล้วกูเกิดอีกทีครึ่งนึงเกิดเมษาทำไมอ่ะ
โอ้แม่พี่เขาติดชนขนาดนั้นเลยเนี่ย
หายนี่แม่มึงทางมาหลายเดือนมากแล้วพี่ตินะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สำหรับพรุ่งนี้ครับแสดงที่วัดโพประสิทธิ์นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตำบล พญาบันลือนะครับพี่น้องอำเภอลาดบัวหลวง
เออ
ครับ
นะครับอยุธยาครับพี่น้อง
ครับครับ
รีบให้นะ แก้วยังมาไม่ถึง
แก้วคือใครอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมียกูเนี่ย
แก้ว
เดี๋ยวเขาเม้มไว้ไม่ได้ขอบคุณมากครับ
เมียเขาชื่ออะไรนะ
น้องแก้วน้องแก้ว
แก้วแก้ว
ขอบคุณครับ
อะไรที่สอนรามบอกออกัสอะไรอ่ะ
ออกัสนั่นเมียเมียเป็นบางเวลา
อ๋อ
ไม่
ไม่อะไร
ไม่จริงเหรอ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอให้ร่ำให้รวยนะฮะ
ครับ
ไม่เป็นไร ลองหันให้พวกมันนั่งรอเรามั่ง
ในเดือนนี้เกิดหลายคนนะ24ก็น้องนิว
ครับ
28ลุงป๊อกนะครับลุงป๊อกบ้านพ่อเกิด28ใช่ไหม
ใช่ใช่วันที่ 28วัน
ครับ
รีบบอกรีบไปกันนะเดี๋ยว
เกิดลุงป๊อก ครับ
ไปทอดผ้ากันไม่ทันนะ